มาถึงรายงานพิเศษตรวจจับความจริงนะครับที่นำเสนอในช่วงข่าวค่ำทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ครับไปดูการทำธุรกิจอำพรางในจังหวัดภูเก็ตเช่นเรื่องที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่อาจเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินครับคุณวราพรเจริญพนิษฐ์รายงานในตรวจจับความจริงครับ
ตรวจจับความจริงวันนี้นะคะจะพาไปดูข้อสงสัยการนำเงินจากการทำผิดกฎหมายในต่างประเทศ มาฟอกเงินในเมืองไทย โดยเฉพาะการใช้วิธีหลบเลี่ยงกฎหมาย ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าใช้ชื่อเข้าไปพัฒนาที่ดิน เช่นที่ภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีชาวต่างชาติเข้าไปท่องเที่ยวแล้วก็ทำธุรกิจจำนวนมาก ซึ่งอาจมีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรวมอยู่ด้วย เราจะไปตรวจจับความจริงเรื่องนี้กับคุณสันติวิธีพรหมบุตรค่ะ
ภูเก็ตมีชาวต่างชาติเดินทางมาพักผ่อนและอาศัยอยู่มาก ส่งผลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่นี่เติบโตต่อเนื่อง บ้านหรูและที่ดินหลายแห่งมีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของ แม้ว่ากฎหมายจะไม่อนุญาตให้ต่างชาติครอบครองอสังหาริมทรัพย์ แต่คนเหล่านี้ก็มีทางเลี่ยง ชาวต่างชาติที่ต้องการซื้อบ้านและที่ดิน มักได้รับคำปรึกษาจากสำนักกฎหมาย ให้จดทะเบียนเป็นบริษัทนิติบุคคล ซึ่งอนุญาตให้ต่างชาติถือหุ้นได้สูงสุด49%ที่เหลืออีก51%จะจ้างคนไทยถือหุ้นอำพราง จากนั้นจึงซื้อบ้านหรือที่ดินมาครอบครอง โดยบริษัทที่ตั้งขึ้นมาไม่ได้ทำนิติกรรมใดๆ
เขาก็เลยต้องใช้วิธีไปจดทะเบียนขึ้นมาโดยใช้คนไทยที่เขาควบคุมได้ จดเสร็จก็เอามาซื้อทรัพย์สินในเมืองไทย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรในการที่จะมาทำกิจการทางธุรกิจจริงๆ
อีกรูปแบบที่พบมากในภูเก็ต คือชาวต่างชาติตั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ จ้างคนไทยถือหุ้นอำพรางเหมือนกัน จากนั้นซื้อที่ดินมาพัฒนาและก่อสร้างบ้าน ประกาศขายให้ชาวต่างชาติทางอินเทอร์เน็ต เมื่อตกลงซื้อขายจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารในต่างประเทศ ส่วนการโอนทรัพย์สินที่ซื้อขาย ใช้วิธีโอนหุ้นให้ลูกค้าเป็นผู้ถือหุ้นแทน เสียค่าใช้จ่ายเพียง 400 บาท วิธีการนี้ทำให้รัฐเสียหายมหาศาลไม่สามารถเก็บภาษีธุรกิจและภาษีที่ดินได้ การป้องกันที่ทำได้ในปัจจุบัน คือการตรวจสอบบริษัทต่างๆในรอบปี หากบริษัทใดไม่ได้ทำธุรกิจจริง จะถูกถอนทะเบียน ปีที่แล้วมีกว่า100 บริษัท แต่ในทางกลับกัน ก็มีบริษัทจดทะเบียนใหม่เพิ่มมากขึ้นปีละกว่า
ครับก็พยายามผมก็พยายามออกระเบียบออก
1,000 บริษัท และ37%ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
คือเราจะตรวจสอบทุกปีนะครับว่ามีนิติบุคคลไหนบ้าง ที่ส่งไม่ได้ส่งงบการเงินติดต่อกัน3 ปีเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือแจ้งไป แล้วเมื่อไม่มีหนังสือตอบรับกลับมาจากนิติบุคคลนั้นเชื่อได้ว่านิติบุคคลนั้นไม่ได้ประกอบธุรกิจแล้วเราก็จะออกประกาศเพื่อที่จะถอนทะเบียนร้าง
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตทำให้ภูเก็ตเป็นสวรรค์แห่งการลงทุน แต่บ่อยครั้งที่นักลงทุนขัดแย้งกันเอง บางรายถึงขั้นลงมือถึงชีวิต อย่างในรายของนักลงทุนชาวแคนาดา เจ้าของโครงการพาโนรามาคอนโดมิเนียมหาดป่าตอง ถูกนักลงทุนชาวสิงคโปร์จ้างมือปืนยิงเสียชีวิตเมื่อต้นปี คดีนี้ตำรวจจับกุมผู้จ้างวาน ผู้จัดหามือปืน และมือปืนได้ยกชุด 8 คน เป็นมือปืนจากเพชรบุรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เปิดเผยว่า คดีนี้คนกลางรับงานรู้จักมือปืนจากเพชรบุรี จึงไปว่าจ้าง ขณะที่ในภาคใต้ตอนบนก็มีมือปืนอยู่หลายซุ้ม โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราช แต่การกวาดล้างเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะคนกลุ่มนี้มีนักการเมืองคอยช่วยเหลือ
นครเนี่ยทำไมถึงบอกเป็นแหล่งใหญ่ เพราะนครไม่ใช่เป็นมือรับจ้างอย่างเดียว ยังมีผู้สนับสนุนซึ่งมีอิทธิพล นักการเมือง ทุกระดับ เอาพูดง่ายๆทุกระดับ ไม่ว่าท้องถิ่นระดับชาติ จะดูแลพวกนี้อยู่ นะครับ แล้วก็ การทำงานของเขาเนี่ย นอกจากจะคอยทำงานตามคำสั่งของพวก ที่ว่าคอยดูแลเขาสนับสนุนเขาแล้วเพื่อเป็นเครือข่ายเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะเมื่อหัวหน้าแก๊งสั่งหรือผู้สนับสนุนสั่งเนี่ยเขาทำงานตามนั้นแล้วไม่พอ ยังรับจ็อบต่างหากอีก
การกวาดล้างมือปืนของตำรวจภาค 8 ใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก โดยเฉพาะการเก็บหัวกระสุน ปลอกกระสุนปืน มาบันทึกไว้ในฐานข้อมูล เพื่อเทียบเคียงเมื่อเกิดคดีขึ้นมาอีก เพราะความขัดแย้งทางธุรกิจในพื้นที่และภูเก็ต มีคู่ขัดแย้งใช้มือปืนจัดการปัญหามาแล้วหลายครั้ง ขณะที่การเดินหน้าของนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ต ยังคงเติบโตสวนทางภาวะเศรษฐกิจ และเป็นที่น่าสังเกตว่าการลงทุนหลายโครงการในบางพื้นที่ เช่นที่หาดไม้ขาว แหลมยามู อ่าวปอ ท่าฉัตรชัย เริ่มคึกคักในช่วง 2 ปีนี้ ส่วนมากเป็นเงินทุนจากรัสเซีย พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระยะสั้นๆ ก่อนจะเปลี่ยนมือเป็นของนักลงทุนรายต่อไป ซึ่งไม่อาจรู้ได้ว่าเงินที่นำมาลงทุนนั้น เป็นเงินที่ได้มาจากธุรกิจใด และจะเกี่ยวพันกับการฟอกเงินหรือไม่ สันติวิธีพรหมบุตรสำนักข่าวไทย รายงาน
การพิสูจน์ว่าเงินที่ต่างชาตินำมาลงทุนในไทยมาจากธุรกิจใดผิดกฎหมายหรือไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ประเทศต้นทางนั้นต้องร่วมมือด้วย มีข้อเสนอว่าอาจต้องมีการปรับปรุงกฎหมายระยะเวลาการเช่าถือครองอสังหาริมทรัพย์ให้ทันสมัย เพื่อลดปัญหาการตั้งบริษัทเทียม และกำหนดขอบเขตให้เอื้อต่อการตรวจสอบองค์กรอาชญากรรม ซึ่งเราจะติดตามเรื่องนี้มาตรวจจับความจริงกันต่อไปค่ะ